คืนหนึ่งที่มืดมนที่สุดในชีวิต คุณนั่งอยู่คนเดียวบนโซฟา โลกรอบตัวดูเหมือนจะกำลังพังทลาย แล้วมีลูกแมวตัวเล็กๆ เดินเข้ามาเงียบๆ กระโดดขึ้นมานั่งข้างๆ และเริ่มคราง เพียงแค่นั้น ไม่มีคำพูด ไม่มีการปลอบโยน แต่อย่างไรก็ตาม คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยว วันนี้ผมอยากพูดถึงคำถามที่หลายคนสงสัย ทำไมสัตว์ตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้พูดอะไรเลย ถึงทำให้เราหายใจออกได้ ในวันที่ยากลำบากที่สุด คำตอบไม่ได้มาจากความเชื่อหรือความรู้สึกเพียงอย่างเดียว แต่มันมีวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาที่รองรับ ผมจะพาคุณไปค้นพบว่าการรักษาบาดแผลทางใจ ไม่ได้เกิดจากการแก้ไขตัวเอง แต่มาจากการได้รับความเชื่อมโยงที่ปลอดภัย และบางทีแมวตัวเล็กๆ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยานั้น เวลาที่คุณนั่งลูบแมว มีบางอย่างเกิดขึ้นในสมองของคุณที่คุณอาจไม่รู้ตัว งานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่าเมื่อผู้หญิงใช้เวลาลูบแมวของตัวเอง ระดับของฮอร์โมนออกซิโทซินในร่างกายเพิ่มขึ้น ออกซิโทซินนี่คือฮอร์โมนเดียวกับที่หลั่งออกมา เวลาแม่อุ้มลูก หรือเวลาที่คนรักกอดกัน เราเรียกมันว่าฮอร์โมนแห่งความรัก การศึกษาในปี สองพันยี่สิบห้า จากวารสาร Applied Animal Behavior Science พบว่า แมวที่มีความผูกพันแบบปลอดภัยกับเจ้าของ จะมีระดับออกซิโทซินเพิ่มขึ้นหลังจากการลูบคลำ แถมเจ้าของก็ได้รับผลเหมือนกัน แต่นี่คือสิ่งสำคัญ การเพิ่มขึ้นของออกซิโทซินจะเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อแมวเป็นฝ่ายเข้าหา ไม่ใช่ตอนที่เราบังคับมัน นี่คือบทเรียนแรก การเยียวยาไม่สามารถบังคับได้ มันต้องเกิดขึ้นด้วยความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้ การอยู่กับแมวยังช่วยลดฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด การศึกษาในปี สองพันสอง พบว่า การสัมผัสแมวอย่างนุ่มนวลช่วยลดความดันโลหิต และแม้กระทั่งลดความเจ็บปวดได้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาแมวครางเราถึงรู้สึกผ่อนคลาย คำตอบอยู่ที่ความถี่ของเสียง การศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Journal of the Acoustical Society of America ในปี สองพันหนึ่ง วิเคราะห์เสียงครางของแมว สี่สิบสี่ ตัว รวมถึงแมวบ้าน เสือชีต้า และเสือโคร่ง ผลการศึกษาพบว่า แมวทุกตัวสร้างความถี่เสียงระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ ความถี่นี้ตรงกับความถี่ที่ใช้ในการบำบัดทางการแพทย์ มันช่วยในการสร้างกระดูก รักษากระดูกหัก ลดการอักเสบ และส่งเสริมการหายของเนื้อเยื่อ แนนซี มาติน จากโรงพยาบาล Inspira Medical Center อธิบายว่า การสั่นสะเทือนความถี่ต่ำจากเสียงครางของแมว ถูกนำไปใช้ในการบำบัดด้วยเสียง มันสามารถช่วยลดการอักเสบ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และกระตุ้นการรักษาเนื้อเยื่อที่เสียหาย มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจเรื่องหนึ่ง เพื่อนของนักวิจัยคนหนึ่ง กระดูกไหปลาร้าหักจากการเล่นฟุตบอล หลังกลับจากโรงพยาบาล แมวของเขาที่ไม่เคยขึ้นชั้นบนมาก่อน เริ่มเดินขึ้นไป นอนทับบริเวณกระดูกที่หักทุกวัน และครางเสียงดังมาก เมื่อกระดูกหายดีแล้ว แมวก็หยุดขึ้นไปชั้นบน นี่อาจเป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันทำให้เราเห็นภาพว่า แมวอาจรู้บางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ สำหรับคนที่กำลังจมอยู่ในความโกลาหลทางใจ การมีกิจวัตรประจำวันที่แน่นอน อาจเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตได้ การดูแลแมวให้กินอาหารทุกเช้า เติมน้ำตักทรายทุกวัน มันอาจฟังดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับคนที่กำลังซึมเศร้า หรือกำลังต่อสู้กับบาดแผลทางใจ กิจวัตรเหล่านี้เป็นเหมือนจุดยึดที่ทำให้เรายังอยู่ในโลกความจริงได้ มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องลุกจากเตียงในวันที่ยากที่สุด เพราะมีใครสักคนต้องการเรา มนุษย์เรามักจะถูกตัดสินตลอดเวลาในที่ทำงาน ในครอบครัว แม้กระทั่งโซเชียลมีเดีย คุณต้องทำตัวให้ดีพอ แข็งแรงพอ สำเร็จพอ แต่แมวไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้เลย แมวไม่ได้สนว่าวันนี้คุณทำงานผิดพลาด ไม่ได้สนว่าคุณล้มเหลวในสิ่งใด มันไม่ต้องการให้คุณพูดถูกหรือทำตัวสมบูรณ์แบบ การวิจัยด้าน attachment theory หรือทฤษฎีความผูกพัน อธิบายว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีสิ่งที่เรียกว่า safe haven หรือพื้นที่ปลอดภัย แมวสร้างพื้นที่นี้ให้เราโดยไม่รู้ตัว มันไม่ตัดสิน ไม่วิพากษ์วิจารณ์ มันแค่อยู่ตรงนั้น นี่คือสิ่งที่หลายคนต้องการอย่างยิ่ง โดยเฉพาะคนที่เคยได้รับบาดเจ็บจากความสัมพันธ์กับมนุษย์ สำหรับคนที่เติบโตมาโดยขาดความผูกพันที่ปลอดภัย คนที่เคยถูกทอดทิ้งหรือถูกทำร้าย การสร้างความไว้วางใจใหม่เป็นเรื่องยากมาก การดูแลแมวกลายเป็นโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์แบบใหม่ที่ปลอดภัยกว่า การศึกษาที่ตีพิมพ์ใน JAMA Network Open พบว่าผู้หญิงที่มีประวัติถูกทารุณกรรมในวัยเด็ก เมื่อมีความผูกพันกับสุนัขหรือแมว จะมีอาการวิตกกังวลและซึมเศร้าลดลงอย่างมีนัยสำคัญ การดูแลแมวสอนเราว่า เราสามารถให้ความรักได้โดยไม่ถูกทำร้าย เราสามารถไว้วางใจได้โดยไม่ถูกหักหลัง มันเป็นโอกาสในการเลี้ยงดูตัวเองใหม่ ผ่านการดูแลสิ่งมีชีวิตอื่น ฉันมีคุณค่าไหม ชีวิตฉันมีความหมายไหม นี่คือคำถามที่หลายคนถามตัวเองในยามที่มืดมนที่สุด การวิจัยด้านสุขภาพจิตพบว่า การมี sense of purpose หรือความรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย เป็นปัจจัยสำคัญในการรอดพ้นจากภาวะซึมเศร้า และความคิดฆ่าตัวตาย มีเรื่องเล่ามากมายจากคนที่รอดชีวิตจากความคิดฆ่าตัวตาย เพราะพวกเขานึกถึงว่า ถ้าฉันตาย แมวจะเป็นยังไง American Psychiatric Association ทำการสำรวจในปี สองพันยี่สิบสาม พบว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของผู้เลี้ยงแมวบอกว่า แมวมีผลดีต่อสุขภาพจิตของพวกเขา ประโยชน์ที่พบมากที่สุด คือการลดความเครียดและความวิตกกังวล หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์การให้ความเป็นเพื่อน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์การให้ความสงบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันคือสิ่งที่รักษาได้จริง แมวคือครูสอนขอบเขตที่ดีที่สุด บางวันมันต้องการความสนใจ กระโดดขึ้นมานั่งบนตัก นอนบนคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ แต่อีกบางวันมันต้องการอยู่คนเดียว ไม่ต้องการให้ใครมาแตะต้อง และนี่คือสิ่งที่แมวสอนเรา ความรักไม่ได้หมายความว่าต้องให้ทุกอย่างตลอดเวลา การมีพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าไม่รับ การปฏิเสธไม่ได้หมายความว่าถูกทอดทิ้ง สำหรับคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic คนที่เคยถูกครอบงำ แมวสอนว่าความรักที่ดีต้องมีขอบเขต และการเคารพขอบเขต ของแมวคือการฝึกเคารพขอบเขตของตัวเอง การที่คุณดูแมวของคุณสักครู่ มันนั่งอยู่บนหน้าต่าง จ้องมองนกที่บินผ่าน มันไม่ได้กังวลเรื่องเมื่อวาน ไม่ได้วิตกเรื่องพรุ่งนี้ มันอยู่กับช่วงเวลานี้อย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า mindfulness หรือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน การศึกษาพบว่า เมื่อเราเล่นกับแมว เราถูกบังคับให้อยู่กับปัจจุบัน เราไม่สามารถคิดเรื่องอื่นไปพร้อมกันได้ เสียงครางของแมว ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นั้น ยังมีผลคล้ายกับการทำสมาธิอีกด้วย มันช่วยให้สมองเราเข้าสู่สถานะผ่อนคลาย สำหรับคนที่ถูกหลอกหลอนด้วยอดีต หรือวิตกเกินไปเรื่องอนาคต แมวเป็นครูสอน mindfulness ที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย แมวปฏิเสธเราทุกวันอาจไม่ใช่อย่างที่เราคิด แต่ในแบบของมัน เรียกมันมา มันเดินหนี เราอยากกอด มันกระโดดลง เราซื้อของเล่นราคาแพงให้ มันกลับชอบเล่นกล่องกระดาษ แต่เราไม่ได้เลิกรักมัน เพราะสิ่งเหล่านี้และเราค่อยๆเรียนรู้ว่า การถูกปฏิเสธไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีคุณค่า บางครั้งมันแค่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม หรือไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง แมวจะกลับมาหาเราเมื่อมันพร้อม และเมื่อมันกลับมา เราก็ต้อนรับมันด้วยใจเปิดกว้าง ไม่โกรธ ไม่ขุ่นเคือง นี่คือบทเรียนเรื่อง timing และความอดทน บทเรียนที่หลายคนต้องการเมื่อต้องเผชิญกับการปฏิเสธจากมนุษย์ ในโลกที่ทุกอย่างต้องอธิบาย ต้องพิสูจน์ ต้อง justify ตัวเอง แมวสอนเราว่า บางครั้ง การอยู่เคียงข้างโดยไม่พูดอะไร คือสิ่งที่มีค่าที่สุด คุณไม่ต้องบอกแมวว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องอธิบายว่าทำไมถึงเศร้า แค่มันนั่งอยู่ข้างๆ บางทีมันนอนคางบนขาคุณ มันก็เพียงพอแล้ว การวิจัยด้าน ontological security หรือความมั่นคงทางอัตถิภาวนิยมพบว่า การมีแมวช่วยให้คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตระยะยาว รู้สึกมีระเบียบและความต่อเนื่องในชีวิต คนที่เป็นเจ้าของแมวบอกว่า พวกเขารู้สึกว่าแมวรู้ เวลาที่พวกเขาต้องการการสนับสนุน และสิ่งสำคัญคือ พวกเขาสามารถเล่าความกังวลและความลับให้แมวฟังได้ โดยไม่ถูกตัดสิน กรณีศึกษาหนึ่ง ภาวะซึมเศร้าและความคิดฆ่าตัวตาย มีเรื่องเล่ามากมายจากคนที่รอดชีวิต เพราะพวกเขามีแมว American Psychiatric Association รายงานว่า หลายคนบอกว่าการมีสัตว์เลี้ยงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขายังอยู่ต่อไป ถ้าฉันตายใครจะดูแลแมว ประโยคนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่มันช่วยชีวิตผู้คนมากมาย การมีความรับผิดชอบต่อชีวิตอื่นทำให้เรามีจุดยึดในวันที่มืดมนที่สุด การวิจัยจาก Human Animal Bond Research Institute พบว่า สัตว์เลี้ยงช่วยให้คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตระยะยาว มีกิจวัตรที่ให้การสนับสนุนทางอารมณ์และสังคม กรณีศึกษา สอง บาดแผลจากวัยเด็กและปัญหาความผูกพัน การศึกษาจาก Nurses Health Study ตรวจสอบผู้หญิงที่มีประวัติถูกทารุณกรรมทางกายหรือทางเพศในวัยเด็ก ผลการศึกษาพบว่า ผู้หญิงที่มีความผูกพันกับสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะสุนัข มีอาการวิตกกังวลและซึมเศร้าลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และสิ่งที่น่าสนใจคือ ผลนี้ชัดเจนมากในกลุ่มผู้หญิงที่มีประวัติถูกทารุณกรรม แมวสอนให้พวกเขาเรียนรู้ความไว้วางใจใหม่ เรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์จะทำร้ายเรา กรณีศึกษา สาม ความเศร้าโศกและการสูญเสีย เมื่อเสียคนที่รักไป โลกดูเหมือนจะพังทลายในช่วงเวลานั้น แมวกลายเป็นจุดยึดเดียวที่ทำให้เรายังอยู่ในโลกความจริงได้ ความเศร้าโศกไม่ต้องการการแก้ไข มันต้องการเพื่อน และแมวเป็นเพื่อนที่ไม่พยายามทำให้เราหายเศร้า มันไม่รีบร้อน ไม่เร่งเรา มันแค่อยู่เคียงข้าง การวิจัยพบว่า ผู้เลี้ยงแมวที่กำลังเศร้าโศก รายงานว่า แมวของพวกเขาอยู่ใกล้พวกเขามากขึ้น ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แมวอาจไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มันรู้ว่าคุณต้องการมัน โรคเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญ หรือ PTSD เป็นปัญหาใหญ่สำหรับทหารผ่านศึกในสหรัฐอเมริกา มีทหารผ่านศึกจากสงครามหลังเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายน มากกว่า สองแสนห้าหมื่น คน หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับผลกระทบจาก PTSD การศึกษาของ Human Animal Bond Research Institute พบว่า ทหารผ่านศึกที่มีสุนัขบริการ มีอาการ PTSD ลดลง นอนหลับดีขึ้น และมีความโกรธและความวิตกกังวลลดลง การวิจัยจาก Frontiers in Veterinary Science ในปี สองพันสิบเก้า ศึกษาทหารที่มีปัญหา PTSD และได้รับการบำบัดร่วมกับสุนัข ผลการศึกษาพบว่า การได้อยู่กับสุนัขเพียง สิบ สัปดาห์ ช่วยเพิ่มความสามารถในการรู้สึกถึงความสุข และลดอาการ PTSD ได้อย่างชัดเจน แม้ว่าการศึกษาส่วนใหญ่จะเน้นที่สุนัข แต่แมวก็มีบทบาทคล้ายกัน โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการความสงบและพื้นที่ส่วนตัว สัตว์เลี้ยงช่วยเตือนคนที่มี PTSD ว่า พวกเขาไม่ได้อยู่ในอันตรายอีกต่อไป พวกเขาปลอดภัยแล้ว แม้ว่าแมวจะช่วยเยียวยาได้จริง แต่เราต้องระวังไม่ให้มันกลายเป็นการหนีปัญหา การพึ่งพาแมวมากเกินไป จนไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาจริง ๆ อาจทำให้เราติดอยู่ในวงจรเดิม แมวไม่สามารถทดแทนความสัมพันธ์กับมนุษย์ได้ทั้งหมด การวิจัยเน้นว่า สัตว์เลี้ยงควรเป็นส่วนหนึ่งของการรักษา ไม่ใช่การรักษาทั้งหมด บางคนอาจใช้การเลี้ยงแมวจำนวนมาก เป็นวิธีหนีความรู้สึกไร้ค่า เส้นบางๆ ระหว่างการดูแลกับการควบคุม เป็นสิ่งที่ต้องระวัง ถ้าคุณพบว่าตัวเองเริ่มเลี้ยงแมวมากเกินไป หรือใช้แมวเป็นวิธีหนีความเหงา อาจเป็นเวลาที่ต้องขอความช่วยเหลือจากมืออาชีพ แมวเป็นส่วนหนึ่งของการเยียวยา ไม่ใช่ทั้งหมด การดูแลสุขภาพจิตที่ดี ควรรวมถึงการปรึกษานักจิตวิทยา การสร้างความสัมพันธ์กับมนุษย์ การดูแลตัวเอง และการทำงานกับตัวเอง การศึกษาทางจิตวิทยาแนะนำว่า Animal Assisted Therapy หรือการบำบัดด้วยสัตว์ ควรใช้ร่วมกับการรักษาแบบดั้งเดิม ไม่ใช่แทนที่มัน นักวิจัยจาก Mental Health America เน้นว่าสัตว์เลี้ยงเป็นการรักษาเสริมที่ดี แต่ไม่ควรเป็นทางเลือกเดียว วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าการรักษาบาดแผลทางใจไม่ได้มาจากการแก้ไขตัวเอง มันมาจากการรู้สึกว่าเรามีคุณค่า และเราไม่ได้โดดเดี่ยว วิทยาศาสตร์ยืนยันผ่านการศึกษาเรื่อง Oxytocin ฮอร์โมนแห่งความผูกพันที่เพิ่มขึ้นเมื่อเราอยู่กับแมว เสียงครางของแมวที่ความถี่ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ มีคุณสมบัติในการรักษาจริง ช่วยลดความเครียด ส่งเสริมการหายของกระดูกและเนื้อเยื่อ จิตวิทยาอธิบายว่า แมวสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ พื้นที่ที่เราไม่ถูกตัดสิน ไม่ถูกบังคับให้เป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเรา และปรัชญาของแมวสอนเราเรื่องขอบเขต ความอดทน และการอยู่กับปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ล้วนรวมกันทำให้การดูแลแมว กลายเป็นเครื่องมือในการเยียวยาที่ทรงพลัง ถ้าคุณกำลังเจ็บปวด กำลังต่อสู้กับบาดแผลทางใจ อย่ารีบแก้ไขตัวเอง อย่าบังคับตัวเองให้หายดีเร็วๆ บางทีสิ่งที่คุณต้องการ คือการเชื่อมโยงที่เรียบง่าย การรู้สึกว่ามีใครสักคนต้องการคุณ แม้จะเป็นแค่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่มีสี่ขา แมวไม่ได้เป็นคำตอบสำหรับทุกปัญหา แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นในการเรียนรู้ว่า เราสามารถรับและให้ความรักได้ เราสามารถไว้วางใจได้ เราสามารถเยียวยาได้ และในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความเจ็บปวด บางทีสิ่งที่เราต้องการคือสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด การนั่งข้างๆกัน โดยไม่ต้องพูดอะไร กลับไปที่คืนนั้น คืนที่มืดมนที่สุด คุณนั่งอยู่คนเดียว รู้สึกว่าโลกกำลังพังทลาย แล้วแมวตัวเล็กๆ เดินเข้ามา กระโดดขึ้นมา และเริ่มคราง มันไม่ได้พูดว่าทุกอย่างจะดีขึ้น มันไม่ได้พยายามแก้ไขอะไร มันแค่อยู่ตรงนั้น ให้ความอบอุ่น ให้เสียงที่สงบ และในช่วงเวลานั้น คุณรู้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว บางทีนี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องการ ไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่การแก้ไข แต่เป็นการมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง และนั่นก็เพียงพอแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามฟังจนจบครับ หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องสายลมแห่งปัญญาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนหน้า พบกันใหม่ในบทสนทนาหน้า สวัสดีครับ